ค่าเสื้อทำนี่คุ้มว่ะ สามชุดแชมป์เลยว่ะเฮ้ย
ดีดีดี ใช้ใช้สีของโรงเรียน
เดี๋ยวขอเชิญตัวแทน ผู้ใหญ่บ้านสันประสาทนะครับ อาเชิญครับ มาพี่เสือ
ปักสองประตูอะ ปักได้ man of the match แล้วปัก
พร้อมกันยัง
มี man of the match ปักได้เลยว่ะ
ก็
ทำสาม
ขอก็กราบขอบพระคุณนะครับ ทางผอโรงเรียนบ้านสมศักดิ์นะครับ ที่ มีกิจกรรมดีๆ อย่างนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็กราบขอบคุณ
ฟัง
ผู้จัด
ฟัง
ฟัง
นะผู้จัดรายการนี้ขึ้นขึ้นมา และก็กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่สนับสนุน ละอ่อนนักเรียนเฮาเนาะ มันถ้า ถ้าแบบถ้าแบบเป็นอย่างนี้มันมันต้องเกิดจาก พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาที่ ส่งเสริมนะครับ นะครับ ดีมาก นี่จะเป็นเยาวชน ต่อไป อนาคตของ บ้านเฮาหรือว่า พ่อแม่พี่น้องที่เปิ้นสนับสนุนนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ เรานักเรียนนี่จะเป็น เยาวชน ดีภายภาคหน้าเนาะ ขอกราบขอบพระคุณครับมา
อ่ะต่อไปนะครับอ่ะอันดับที่สี่นะครับโปรยูไนเต็ดครับเชิญรับถ้วยรางวัลครับผม เอามา เชฟไปต่อ อ่ะต่อไปนะครับรางวัลอันดับที่สามนะครับ เทศบาลตำบลสุเทพนะครับเชิญครับ
ต้องถ่ายด้านด้านปูนงามกว่า
ต่อไปนะครับ เอ เอส เจ เกษตรปะตองครับอันดับที่สองครับ อันดับที่หนึ่งครับขอเชิญโรงเรียนวชิราลัยครับ อ่ามาเลยครับ
เปลี่ยนชื่อเป็นว่าชื่อลวิทย์เดี๋ยวประกาศใหม่
ครับเออวชิรวิทย์ครับขอโทษครับ
ไปใกล้ๆ ไปใกล้ๆไปใกล้ เบียร์ เบียร์อยู่หน้าไปเลยมาอยู่หน้าไปเลยไม่เห็นแล้วเลย
ครับทางฝ่ายจัดขอขอบคุณ ทุกทีมนะครับขาดเหลืออะไรประทานอภัยมาหน้าที่ด้วยนะครับ เออน้องๆครับเดี๋ยวเข้าแถวรอบขอถ่ายรูปหมู่อีกครั้งหนึ่งนะครับโค้ชขอถ่ายหน่อยครับอ่ะ เก็บเป็นที่ระลึกหน่อย ลูกอีกอีกทั้งหมดเลยทุกทีมเลยกองกันเลยอ่าไว้ เข้ามา อ่าแถวตรงแถวตรงอ่าดูดีๆดูข้างหน้าอ่าทางนี้เข้ามาเข้ามา เข้ามาเลยเข้ามาเข้ามา
จับข้างล่างอย่างนี้ค่ะลูกอย่าเอาชูแบบนั้นมันจะหัก
อ่าทางนี้เลยครับวชิรวิทย์ครับขออีกหน่อยครับอ่าทางนี้ครับ อ่าโอเค
มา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 
สองแถวได้ไหม สองแถวได้ไหม
เอาสองแถวบอกครับ
สองแถว
ตัวเล็กอยู่หน้าเลยลูกตัวเล็กอยู่หน้า
ตัวเล็กนั่งย่อก็ได้ลูกตัวเล็กนั่งย่อก็ได้
นั่งลงนั่งลงแชมป์กับเกนจี
นั่งคุกเข่าลงลูกเออนั่นแหละเกนจิ
เกนจี
เดี๋ยวถ่ายเป็นรายบุคคลเอารูปเอารูปจ่าก่อนเอารูปจ่าก่อนขยับเข้ามาอีกขยับเข้ามา
เข่าลงลูก เด็กยิ้มด้วย
ยิ้มยิ้ม
เด็กๆยิ้มด้วยนะ
ยิ้มแบบถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ยิ้มนะหนึ่ง
นี่รางวัลที่หนึ่งแล้ว
สอง
เอาเลยเอาเลยใครอยากออกเลยเลยทีละคนออกมาทีละคนทีละคน
ต่อแถวต่อแถว
เลยให้เพื่อนถ่ายรูป
นี่
จะถ่ายมาถือใครจะถ่ายมา
ต่อแถว
หญ้าเขียวๆเนี่ยเอาหญ้าเขียวๆเนี่ย
มาตรงร่มๆนี่ดีกว่าลูก
ไปไหนอ่ะ พิธีการมันจบ
แบตหมด
พี่แชมป์พี่แชมป์
โอเคค่ะ
ไป
เลยโอ้โอ้โอ้ห้ามถือให้มันจะหัก
เน่เน่เน่
กล้องกล้องเดียวเลยกล้องเดียวเลยลงในไลน์กล้องเดียวแล้วลงไลน์กลุ่ม
หันหันหน้า
เอาทัวร์นาเมนต์ออก
ค่ะไม่ใช่ค่ะถ่ายวิดีโอค่ะ
เจหนึ่งสอง
ไลฟ์สด
อันนี้อัดไว้ตลอด
ค่ะค่ะ
ครับ
แม่นแม่น
มีอยู่เนาะ
มีค่ะ เดี๋ยวจะเอาอัพยูทูบแล้วก็เอาลงเพราะว่า
อ่าอ่าอ่านั่นแหละนั่นแหละ
ยิ้มหล่อๆลูกยิ้มหล่อๆยิ้มหล่อ
สองหนึ่ง
ขยับขยับเข้ามาในร่มหน่อยไหมลูกอ๋อ
ยิ้มแบบถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
ไป ตบมือให้จีได้
จีจี
เอาไว้ฝั่งซ้าย
เอาไว้ทางนี้ลูก
แขนซ้ายแขนซ้าย
ๆใช่แล้ว
เอามาทางนี้กันจี
อันนี้ก็ได้โอเคหนึ่งสองเงาบังหน้าลูก
เดี๋ยวนะจีเอาไว้ฝั่งนี้
เอ
เอออีกอ่ะ
หนึ่งสองไอ้ยิ้มเหมือนเต้ยแล้วว่ะเฮ้ยโอเค
ไม่ได้จ้า
เออ
เวลาไป
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ได้ assist ด้วย
ครับ
แหมลงไป assist เลยอ่ะ
ระวังโดนอันนี้ตัวยิ้มหรือยังเนี่ยตัวถ่ายหรือยังเนี่ย
อันนี้นี่นี่นี่
เธอดูอันซีน
ยิ้มหน่อยธีรทรธีรทรยิ้มหน่อย
ซียิ้มแบบนั้นอ่ะซีนต้องพาอันซีนไปเช็คไข่นะ
วันนี้ซีนเลี้ยงโรตีคนละสิบอัน
โอเคครับหนึ่ง
ไอ้ยะเบียร์อย่างเท่
เด
เดี๋ยวมองกล้องนี้
มองกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
ครับ
ลืมเสื้อ
ปูนเดี๋ยวมันหัก
หนึ่งร้อยสิบอัพผ่อนส่งวันละสิบ
มันหักน่ะ
ไวกัน
ลืมเสื้อหนึ่งร้อยสิบอัพ ผ่อนส่งวันละสิบ
เอาหน้าออก
ป้ายเนี่ยป้ายเนี่ยป้ายเนี่ยโลโก้เนี่ย อันนี้มาฉี่อย่างเดียว
มือจับจับด้านล่างด้านล่างอ่า
อันนี้มาฉี่อย่างเดียวเลยไปก่อน ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเข้ามาเข้ามาใครที่ยังไม่ได้ไปก่อน ไป ไป
ยิ้มหน่อย เออ
ซิโก้ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
มาโวยนะโวยโวย
แล้วนะคะ
อ๋อ
ทางนี้ต้องคิดเอาไว้
ต้องคิดทางนี้เออ
Man of the match
โอเคหนึ่งสอง
ไปมิสเตอร์แชมป์
แก้มแดงเหนียว
เหนียวเอาทรงผม เอาทรงผมนะ แดงนะ ทางนี้ทางนี้ลูกเออ
ถ่าย ถ่ายยัง ดังไปดิ เร็วไปต่อเนี่ย รอพ่อแล้วแต่อาไปน้ำ
ปั๊บไม่ถ่ายเหรอ
ไม่ถ่ายแล้วลูก
ไม่ถ่ายดิ
นี่ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ก็ได้
อ่าเนี่ยลงมา
เออไปก่อนไปก่อนเลยไปเดียวกันเลย
หนึ่งสอง
ป้าไข่เดียวก่อนเร็วข้าว
มาเซอร์ชิ โอเค น้ำออกมาน้ำออกมา ดีดีดีโอเค
โอ้ยมาเนี่ยครับ
อ่ะไปถ่ายกับโค้ชก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ทำโปรไฟล์ผมก่อนมาใครถ่ายมาเลย
ป๊ายังไม่ได้ถ่ายเดียว ให้ ให้ป๊าถ่ายเดียวก่อนป๊ายังไม่ได้ถ่าย
ปาร์คปาร์คปาร์คยังไม่ได้ถ่ายปาร์คยิงปาร์คถ่ายเดียวก่อน
เอาป้าคนเดียวก่อนเนาะ
ปาร์คคนเดียวก่อนครับ
จะรอพ่อมันอย่างเดียว บอกให้ถ่ายคนเดียว
เอาเอาไว้
ไว้ทางนี้ขวามือขวาขวาซ้ายมือ
ซ้ายมือแบบนี้ ไม่ต้องบังป้ายไม่ต้องบัง เออ
นั่นยิ้มใช่ไหมยิ้มใช่ไหมน่ะ ยิ้มแล้วใช่ไหม
ปั๊บปั๊บ
ป้ากล้องนี้
หนึ่งสอง
ต่อไปต่อไป Family ไป Family มัน
อ่ามา
ไปเลย Family
เอากล้องนี้ก็ได้กล้อง
ได้เลย
เลย Family
โอเคหนึ่งสอง
ดึงกางเกงดิกล้องยังหนีน้ำอ่ะ
โอเค
เดียว
ครับหนึ่งสอง
ได้เอ๋
ได้
เอาใครจะถ่ายเลย
เอาใครจะถ่าย
เอาไปเลยครับ ไปเลยครับ family family
นี่ไงนี่ไง
family
แดงแดงเรียกกันจีมา เรียกอำนาจมา มาเร็วเอาจะแดงแดง
โอเคครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง
แม่ แม่แม่น้อยมาถ่ายรูป แดง แดง
เฮ้ยดูอะไรวะ
ถ่ายไหม
เดี๋ยวถ่ายรูป
ถ่ายมากไหมเดี๋ยวรอ พอได้แชมป์เลยลืมปี๊บขนมแล้ว
นั่นไง
ได้แชมป์ลืมปี๊บขนมแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ่ายก่อนสามคนนะ เอาสองคนนี้ก่อน ยิ้มเลยยิ้มเลย เดี๋ยวเอาดูพ่อก่อนพ่อก่อนจีจีจีไปดูพ่อก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนซันเดย์ อ่าโอเคยิ้มหน่อย
หนึ่งสอง
มาจะขอจะขอพ่อเป็นถ่ายให้ เอาขึ้นมา
แดงแดงมานี่
โอเคครับหนึ่ง หนึ่งสอง ครับ
มาใครถ่าย เอาไหม
เย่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  ต่อ ตั้ง อะไรไอปูน ไม่ใช่สี่นาที เลดี้เด ไอปูน
ไม่ใช่
อยากเห็น มาเลยมาเลยมาเลยเอาไป ไหนกัน
มาไม่ปิดแล้วโอเค
เดดีเด